เก็บความรักของฉันเอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้พบกัน
ผมเชื่อสุดใจว่าเมืองจะต้องซ่อนอยู่ในที่ใดที่หนึ่งบนเขาหลวง
คุณศิวัฒน์ครับ แล้วนี่ล่ะชอบไหม แล้วทำไมคุณถึงอยากตามหาเมืองนั่นหรอ
ผมแค่อยากทำตามความฝันพ่อให้สำเร็จอะ แต่ไม่เคยมีใครให้ข้อมูลสิ่งที่ผมอยากรู้ได้เท่ากับอาจารย์ถากูลเลย
ถากูลถูกเรียกว่าเป็นนักวิชาการนอกรีตเขาเป็นคนเล่าเรื่องเก่ง ชอบทำให้คนคล้อยตาม เป็นคนชอบเอาชนะโดยไม่สนวิธีการแม้กระทั่งหลอกใช้ลุงสิงห์พร เมื่อ2 ปีที่แล้วก่อนลุงสิงห์พรเสียชีวิต ลุงสิงห์พรเจอซากเมือง บนเขาหลวง ถากูลรู้เรื่องเข้า ถากูลเลยขอให้ลุงสิงห์พรพาไปดู โดยสัญญาไว้ว่า เขาจะไม่มีทางเอาเรื่องนี้ออกสื่อ คุณรู้ไหมสุดท้ายเป็นยังไง ถากูลจัดแถลงข่าวว่าตนเป็นผู้ค้นพบ และบอกกับสื่อว่าตนจะพาไปพิสูจน์
เอ๊ะแต่ผมตามเรื่องนี้มาตลอดเลยยังไม่เคยเห็นข่าวการค้นพบซากเมืองอะไรบนเขาหลวงเลยนะครับ
ก็เพราะถากูลไม่เคยเจอซากเมืองนั้นอีกเลย ลุงสิงห์ขอนทำพิธีปิดป่าไว้ตั้งแต่วันที่พาทีมของถากูลลงมาแล้ว หลังจากลุงสิงห์ขอนเสีย ถากูลก็มาตามตื้อให้ขุนเขาพาไป แต่ขุนเขาเองก็ปฏิเสธมาโดยตลอด
แล้วคุณเชื่อเหมือนคุณเขาไหมว่า ถ้าเกิดมีการตามหาเมืองจะต้องมีคนตาย
แม่ผมบอกว่าลุงสิงห์ขอนเชื่อแบบนั้น แล้วยิ่งการตายของลุงสิงห์ขอนมันยิ่งตอกย้ำว่ามันอาจจะเป็นความจริง
คุณมีเรื่องที่สงสัยมาทั้งชีวิต แต่ยังหาคำตอบไม่ได้ปะ
ก็มีนะครับ
เราไม่คิดจะหาคำตอบหรอ
ถ้าคำตอบที่ผมตามหา มันไม่ทำให้ใครเดือดร้อน ผมว่าผมไม่ยอมแพ้ แต่ถ้าคำตอบที่ผมตามหา ทำให้คนรอบข้างต้องเป็นอันตราย ผมคงจะหยุด ไม่ตามหามัน รู้อย่างนี้แล้วอ่ะ คุณอยากจะตามหามันอีกเหรอ
ผมควรจะอยู่ตามหาเมืองแบบที่คุณเขาบอกผมดีไหม
ซากเมืองที่อาจารย์เคยเจอพร้อมกับลุงสิงขร ยังมีภาพอีกหลายส่วนที่อาจารย์ไม่เคยเปิดให้ใครดู
เมืองตามพรริงเป็นอาณาจักรโบราณ มีมาตั้งแต่ก่อนสมัยพุทธศตวรรษที่ 7
เอ้าคุณศิวัตร จะไปไหนคะ อาเกต อาเกตคะแย่แล้วค่ะอาเกต
คุณคล้าย
ครับ
กำชับคนงานให้ดูแลคุณภาพโกโก้ให้ดีหน่อยนะ อย่าให้ย่อตกเหมือนปีที่แล้ว
ได้ครับ
เนี่ยดูซิเห็นไหม
อ๋อมันไม่ได้ดูให้ละเอียดนะครับ
คัดทิ้งหน่อยค่ะ
ใช่ครับ
เยอะมาก
มันไม่มันได้คัด
กับข้าวคุณศิวัฒน์ได้แล้วค่ะ
อุ้ยวันนี้นะป้าทำให้อย่างไม่เผ็ดเลยล่ะ
เอาไปให้คุณศิวัฒน์ได้ค่ะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว ผมเอาไปให้เองครับ
อ๋อจ้ะ
แย่แล้วค่ะอาเกตอาเกตแย่แล้วค่ะ
อะไร
คุณศิวัชไปแล้วค่ะ
ฮะ ไปไหน
ไม่รู้ เห็นขับรถออกไปค่ะ
เซ็งเบฟ
โอ้ยเบฟเดี๋ยวก็แบ็คเลยเขาเลยวุ่นวายกันอยู่ครับปะโถ
เฮ้ย โผล่แบบนี้อยากตายได้ไงคุณ
กลับบ้าน
อาจารย์ถากูลเขามีรูปของซากเมืองที่ลุงสิงห์ขอนเคยพาเขาขึ้นไป ผมจะไปดูให้เห็นกับตาตัวเอง
เห็นแล้วยังไงอะ ต่อให้คุณรู้ว่าอยู่ที่ไหนแต่ถ้าผมไม่ให้สร้อยหินศิวลึงไป คุณก็ไม่มีทางหาเมืองนั้นเจอไม่ใช่เหรอ แล้วคุณจะไปเพื่อ เดี๋ยว
ก็เพื่อไม่ให้ไฟของผมต้องไปทำร้ายคนรอบข้างไง รวมทั้งคุณด้วย ถ้าเข้าใจแล้วก็ปล่อย
การเข้าป่าไม่ได้ง่าย สภาพอย่างคุณอะไม่มีทางที่จะไปถึงซากเมืองได้หรอก
คุณเคยเห็นมันเหรอ ซากเมืองที่อาจารย์ถากูลบอกมีอยู่จริงเหรอ
มันก็เป็นแค่เศษซากไม่ได้มีเมืองอะไรทั้งนั้นอะ
ก็เพราะว่าตอนนั้นคุณไม่ได้ไปพร้อมผมไงแล้วคุณก็ไม่ได้มีสร้อยหินโยนี่คุณเลยไม่เห็นอะไรทั้งนั้นนะ
คุณคิดว่ามันจะมีปาฏิหาริย์แฟนตาซีประตูเมืองจะปรากฏถ้าหินสองชิ้นนี้ไปอยู่ที่นั่นเหรอ นี่มันชีวิตจริงไม่ใช่โลกในจินตนาการของคุณ คุณเชื่อผม
ผมไม่เชื่อ จนกว่าผมจะได้เห็นทุกอย่างด้วยตาตัวเองว่าสิ่งที่ผมรู้มาตำนานความเชื่อเรื่องเล่าขานอะไรก็แล้วแต่มันไม่มีอยู่จริง
ต้องให้ผมพาคุณไปที่นั่นใช่ไหมคุณถึงจะหยุดอ่ะ
ใช่ และต่อให้ผมไม่มีสร้อยหินศิวลึงของคุณนะ ผมก็จะไม่มีทางหยุดตามหาในสิ่งที่ผมอยากรู้มาตลอดชีวิตหรอก ทำไมเมืองที่หายสาบสูญถึงต้องมีอะไรมาเกี่ยวข้องกับพลังของผม และทำไมผู้ชายที่ผมฝันถึง ต้องมีหน้าตาคล้ายกันกับคุณด้วย คำตอบมันอยู่ที่นั่น
ในทุกวันที่สิ่งเก่าโดนทดแทนด้วยสิ่งใหม่ไม่ว่าสิ่งใดๆล้วนแปลเปลี่ยนไปทุกวินาที คงเหลือเพียงแค่สิ่งหนึ่งคือรักเดียวที่ฉันมี กี่หมื่นพันปีรักเธอคนนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลง เก็บความรักของฉันเอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้พบกันจะกลับมาเพื่อคอยอยู่เคียงข้างเธอเท่านั้น ขอได้โปรดรู้ไว้ แม้ต้องรออีกนานเท่าไร ก็จะขอ
มันเจ็บงี้วะ
รักเธอใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลาย คงอยู่จนชั่วนิรันดร์ไม่อาจเปลี่ยนแปรผันไป มีเพียงเธอผู้เดียวข้างในหัวใจ รักไม่มีวันสาบสูญ
ตั้งแต่ผมเจอคุณ ผมรู้สึกเหมือนผมถูกชะตาอะไรบางอย่างกับคุณ เหมือนว่าเคยเจอคุณมาก่อน
เราทั้งสามคนคือผู้ควบคุมธาตุในตำนานตามพรลิง เรามีอดีตที่เคยเกี่ยวข้องกันมาก่อน
ผมไม่อยากรู้
แต่กูอยากรู้
เราจะใช้หินศิวลึงและโยนิอาบแสงจันทร์เพื่อบูชามหาเทพ เพื่อให้พระองค์เปิดทางเข้าสู่เมือง โอม
แม้ต้องรออีกนานเท่าไรก็จะขอรักเธอใจดวงนี้ภักดีเสมอไม่มีเสื่อมคลายคงอยู่จนชั่ว นิรันดร์ไม่อาจเปลี่ยนแปรผันไป มีเพียงเธอผู้เดียวข้างในหัวใจ รักไม่มีวันสาบสูญ